สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ ผมกำลังจะไปตามหานะครับ สตางค์กับจูหมงนะครับ ไม่รู้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน แต่เห็นแวบๆแวบๆอยู่แถวริมอ่างเก็บน้ำนะครับ ตามไปดูกันนะครับ ว่าทำอะไรกันอยู่นะครับ เห็นถือเสื่อถือหมอนมานะครับ วันนี้ก็บรรยากาศลมแรงมากๆเลยนะครับ ลมแรงเป็นลมหนาวนะครับ พัดแรงมากเลยนะครับ นี่ เสียงลมนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ลมแรงมากๆเลยนะครับ ลมแรงมากๆจริงๆครับ ลมแรงมากๆจริงๆครับ แอบไปดูโอ้เอาเสื่อกับหมอนมันแอบปูนอนริมอ่างเก็บน้ำนะครับ สองพี่น้องนะครับจูหมงกับสตังค์นะครับ แอบซุ่มอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เอาเสื่อกับหมอนนะครับ มาแอบนอนนะครับ อยู่ตรงอ่างเก็บน้ำนะครับ นึกว่าหายไปไหนนะครับ นึกว่าหายไปไหน โอ้โห เห็นพวกนี้ก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ ก็สงสัยมาผ่อนคลายนะครับ เนาะบอก นึกว่าหายไปไหนที่ไหนแกเอาเสื่อมาแอบปูนอนกันสองพี่น้องอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ สองพี่น้องก็นอนสบายใจนะครับ ผ่อนคลายอิริยาบถตามประสาเด็กๆนะครับ เห็นว่าขอหลายวันแล้วว่า พ่อขอให้พักผ่อนก่อนเปิดเรียนเด้อกระตังก็ปิดแค่2 วันเองนะครับจูหมงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันให้ผ่อนคลายนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากมานอนกันอยู่ตรงนี้นะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม นอนแบบสบายใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะจวดสักคำหนึ่งนะครับ นอนสบายใจมากๆเลย <coughs> ทำอะไรครับคุณลูก
ดูหนังการ์ตูน
โอ้นึกว่าแอบไปไหน สบายจังเลยเนาะ สบายจังเลยเนาะ โอ้ สบายจังเลย สบาย มาทำอะไรกันลูก
มานอนเล่นครับ
มาพักผ่อนครับ
โอ้ พักผ่อนแล้วครับ
ครับ
ทำงานเสร็จหมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
เก็บผ้าหรือยัง
เก็บแล้วครับ
ต้นไม้รดหรือยัง
รดแล้วครับ
รดตอนไหน
รดตอนเมื่อเช้า
โอ้ เอา วันนี้ก็ให้ผ่อนคลายแล้วกันนะ 1 วันเนาะ
ครับ
แล้วตอนเย็นก็
กลับบ้าน
กลับบ้านไปเตรียมหนังสือไปเรียนนะครับ เอา โอเค วันนี้ให้พักผ่อน วันนี้ให้พักผ่อนเต็มที่เลย พักผ่อนเต็มที่ เอา พักกันนอน พักกันนอน ให้พักผ่อนแล้วต้องทำยังไง
ขอบคุณครับ
โอเค นี่นะครับ นึกว่าไปไหน ที่แท้ก็มาแอบนอนกันอยู่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ใครที่ <laughs> อยากมาพักผ่อนนะครับ พาครอบครัวมาก็มาได้นะครับ เหมือนครอบครัวกาแฟกกอกเราก็นี่ครับ สตางค์กับจูหมงก็นอนชิวๆกันอยู่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับ บริเวณโฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็แอบมาดูว่าสตางค์กับจูหมงไปไหนกันนะครับ ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ